สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีชวด ประจำเดือนพฤษภาคม 2567 หรือปี 2024 การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่กงล้อนะคะ เป็นไพ่ใบใหญ่นะ เป็นไพ่ที่ดี เรื่องทรัพย์สิน เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ หรือการเคลื่อนไหวสิ่งต่างๆ อิทธิพลของไพ่จักรพรรดิเข้ามากระทบ มันมีโอกาสหรือโครงงานใหญ่ๆ หรือผู้ใหญ่นั่นแหละ จะเข้ามาให้การสนับสนุนกัน ไพ่เจ็ดไม้เป็นคนขยันนะคะ อิทธิพลของไพ่นะคะกัลยาณมิตรต่างๆ หรือการเคลื่อนไหว หรือการเดินทางต่างๆ ยังเข้าหาในช่วงนี้ด้วยนะคะฉะนั้นถือว่าเดือนนี้นะคะ น่าจะเป็นเดือนที่มีโอกาสนะคะ หรือมีเรื่องของการเคลื่อนไหวที่ดีนะคะ โดยเฉพาะตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้ดีมากนะ เข้ามาส่งเสริมดวงกับเรื่องงาน ถ้ามีความคิดจะทำงานอะไร หรือเสนอโครงการอะไรให้เข้าไปหาเลยนะคะ จะทำให้ประสบความสำเร็จในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ก็ถือว่ายังเป็นตำแหน่งนะคะ ที่ยังเข้ามาให้การช่วยเหลืออยู่ แต่ว่าเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เรื่องของนะคะความรู้สึกนะคะ เรื่องของมิตรภาพต่างๆ อาจจะลดน้อยถอยลงไปนะ อาจจะต้องไปปรับความสัมพันธ์นะคะ ในตำแหน่งนี้ให้มากหน่อย ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้ายังเป็นตำแหน่งที่ดีค่ะ เพียงแต่ว่านะคะ ถ้าอยู่ในช่วงที่มีการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซม อันนี้มองว่าไม่เสียหายนะคะ หรือว่าทำบันไดบ้านทำที่จอดรถอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้มองว่าเป็นสถานการณ์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่านะคะ ไม่ได้มีเรื่องของการปรับปรุงต่อเติมอะไรนะคะ ก็ต้องไปดูแลในตำแหน่งของตัวบ้านให้ดีว่าตำแหน่งไหนที่เป็นรอยแตกรอยรั่วรอยร้าว ให้ไปทำการแก้ไขซะ จะไม่เรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์ หรือแม้แต่เรื่องสุขภาพของคนในครอบครัวดีขึ้น ในตำแหน่งนะคะของญาติพี่น้องเป็นตำแหน่งที่ดีค่ะ ญาติพี่น้องน่าจะนำข่าวดีนะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ มาหากันในช่วงนี้ค่ะ ในตำแหน่งนะของบริวารจะได้บริวารที่เก่งบริวารที่ขยันมาช่วยเหลืองาน ในตำแหน่งของลูกหรือหลานจะนำความสำเร็จกับเรื่องของการเรียนการงาน หรือแม้แต่เรื่องของการเดินทางต่างๆ มาให้ และตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานถือว่าเป็นตำแหน่งที่อาจจะมีความไม่เข้าใจกันบ้างนี้ให้ไปปรับแต่มองว่ายังปรับกันได้นะคะและตำแหน่งของการช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือค่ะ เดือนนี้นะคะก็เป็นเดือนที่ไพ่ยิปซียังเตือนว่าคนที่เกิดนะคะ ปีชวดนะคะ อย่าใจร้อนคือไพ่10ดาบน่ะอย่าใจร้อนใจเย็นๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ต้องนะคะระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้ง หรือเรื่องของสุขภาพร่างกายของตัวเองในช่วงนี้ด้วยค่ะ การทำงานในช่วงนี้ถือว่าไพ่งานออกมาค่อนข้างสวย ไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลของไพ่7ไม้ไพ่8ไม้นะคะ แล้วก็ไพ่อัศวินไม้เข้ามาเคลื่อนไหวทำให้เรื่องของการทำงานในช่วงนี้นะคะ สามารถที่จะเคลื่อนไหวนะคะ หรือว่ามีโอกาสที่จะก้าวหน้าในช่วงนี้ค่ะไพ่งานค่อนข้างมาก แล้วก็ยังมีอิทธิพลของไพ่การเข้าหางานหรือความขยันด้วยนะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ขอให้ขยันหรือสร้างผลงานให้มากจะประสบความสำเร็จนะคะ และผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายเนี่ยนะคะ จะเป็นคนที่ชอบคนขยันน่ะนะคะ คนที่เกิดปีชวดต้องสร้างผลงานแล้วเข้าหาผู้ใหญ่ตำแหน่งนี้ให้มาก ส่วนผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะ เราต้องเข้าไปเอาใจนิดนึง นะคะจะทำให้เรื่องของนะคะการสนับสนุนนะคะกับเรื่องของงานเรื่องธุรกิจดีมากขึ้นถ้าจะให้ระวังก็อยากจะให้รอบคอบในช่วงปลายเดือนบ้างนะเรื่องเอกสารเรื่องของการทำงานหรือการลงทุนที่มันควรที่จะสอดคล้องกันนะคะอาจจะต้องทำให้ละเอียดนิดนึงค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะอิทธิพลของไพ่รายได้นะคะยังถือว่ายังขึ้นไพ่1เหรียญอยู่นะคะก็เป็นเรื่องของการเงินที่ยังส่งผลดีนะแล้วก็ไพ่งานค่อนข้างมากด้วยก็ถือว่ารายได้มาจากงานนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของความคิดที่จะซื้อทรัพย์สินซื้อรถหรือซื้อที่ดินนะคะหรือมีเรื่องของโอกาสการเงินนะคะเข้ามาในช่วงนี้ค่ะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดจริงๆมีไพ่ความรักค่อนข้างดีแต่นะคะคนโสดอาจจะไปรักเพื่อนตัวเองแล้วก็ไม่กล้าแสดงความรู้สึกเพราะกลัวจะเสียเพื่อนนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยนะคะคนโสดไม่ต้องรีบร้อนค่ะเพราะก็มีดวงนะคะที่จะพบรักนะคะหรือพบรักต่างวัยกับคนต่างถิ่นต่างชาติด้วยแต่ความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะต้องใจเย็นๆนะคะแล้วก็พัฒนากันไปก่อนค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยความรักต้องระวังอาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่จืดจางลงไปหรือเกิดความไม่เข้าใจกันนะฉะนั้นต้องมานั่งจับเข่าปรับความคิดปรับความเข้าใจกันด้วยนะคะจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ดีมากขึ้นค่ะถ้าคู่ไหนบอกว่าช่วงนี้ความรักดีนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะแต่ว่าไพ่ยิปซีบอกว่าความสัมพันธ์มันเริ่มจืดจางลงไปแล้วนะเราก็ไปใส่ใจคู่ครองคนรักบ้างนะคะหรือพากันไปเติมความหวานให้มากๆนะคะจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ดีมากขึ้นคือบางคู่เนี่ย คนรักอาจจะรู้สึกว่าคู่ครองคนรักของเรานี่ติดเพื่อนมากเกินไปนะคะแล้วก็เข้ากับเพื่อนของอีกฝ่ายนึงไม่ค่อยได้ด้วยนะคะฉะนั้นเราอาจจะต้องทำความเข้าใจกันตรงส่วนนี้ให้ระดับอย่างเท่าเทียมนะโดยเฉพาะสามีหรือภรรยาเนี่ยนะคะจะต้องปรับเวลากันให้ได้หรือเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ต่างๆนะคะจะต้องแบบตีโจทย์ให้แตกนะไม่งั้นนะความสัมพันธ์มันจะไปกันยากนะสุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของอาหารการกินค่ะแล้วก็เรื่องของการไหลเวียนของเลือดปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลำไส้เรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะเรื่องของการปวดหัวเข่านะการปวดศีรษะนะคะการปวดกล้ามเนื้อนะคะปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่าปัญหาที่นะคะเป็นโรคประจำตัวแล้วก็เป็นโรคเรื้อรังมาก่อนต้องรอบคอบการทำงานของไตก็ไม่ค่อยดีค่ะฉะนั้นอาจจะต้องดูแลตัวเองให้มากถามว่าเดือนนี้ติดเคราะห์ไหมมีอิทธิพลของไพ่เคราะห์อยู่นะอาจจะต้องหาเวลานะคะไปตรวจสุขภาพก่อนนะคะแล้วก็มีสติกับเรื่องของการใช้ชีวิตรวมถึงนะคะต้องนำเงินส่วนหนึ่งไปบริจาคไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริจาคผ้าห่อศพโลงศพ นะบริจาคกับโรงพยาบาลสงฆ์หรือแม้แต่นะคะเรื่องของค่ารถค่าน้ำค่าไฟนะให้กับทางวัดนะคะนี้ถ้าเกิดสามารถบริจาคได้นะคะก็ทำตามกำลังนะอย่าทำมากนะอย่าให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะก็จะเป็นเรื่องของกุศลที่มาลดทอนในเรื่องของปัญหาต่างๆด้วยหรือถ้ามีโชคในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ควรที่จะแบ่งเงินส่วนหนึ่งนะคะไปทำบุญทำทานนะคะหรือทำโรงทานให้มากหรือช่วยเหลือผู้พิการด้วยนะคะตรงส่วนนี้จะเข้ามาหนุนนำกับเรื่องของการเงินหรือสุขภาพของคนที่เกิดปีชวดดีขึ้นค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันเป็นอย่างไรคนที่เกิดปีชวดวันอาทิตย์เนี่ยนะคะถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานการเงินและก็เรื่องของความรักด้วยคนไหนที่มีที่ดินนะคะ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หรือให้เช่า หรือถ้ามีความคิดที่นะคะจะขายนะคะก็อาจจะมีเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้นค่ะถ้ามีความคิดที่จะซื้อถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้ค่ะนะคะมันจะเป็นทรัพย์สินนะคะหรือว่ายังเป็นประโยชน์ให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์อยู่นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันจันทร์นะคะถือว่าการทำงานนะคะยังเกิดโอกาสนะเพียงแต่ว่าในเรื่องของโครงงานหรือโครงการนะคะที่เรานะคะมีความคิดจะทำอาจจะเกิดความล่าช้าหรือต้องนำกลับมาปรับปรุงก่อนในช่วงนี้นะคะฉะนั้นในเรื่องของการทำงานนะคะต่างๆอาจจะต้องใจเย็นนิดนึงค่ะแล้วก็ต้องเข้าหาผู้ใหญ่ให้มากการประสานงานกันเป็นคู่ด้วยนะคะอาจจะต้องทำให้เกิดความเข้าใจส่วนเรื่องของการเงินยังเป็นเดือนที่นะคะรายได้เข้ามานะแต่ค่าใช้จ่ายจะมากโดยเฉพาะเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องยานพาหนะนะคะอาจจะต้องควบคุมให้ดีแล้วก็สุขภาพของคนในครอบครัวหรือผู้ใหญ่ด้วยนะคะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีดวงที่จะพบรักค่ะอาจจะพบรักนะคะต่างวัยนะคะแต่เป็นความสัมพันธ์ที่นะคะอาจจะยังไม่ใช่ความรักนะคะที่ยืนยาวฉะนั้นคนโสดอาจจะต้องคบกันให้พ้น2เดือนนะคะถึงจะชัดเจนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักหรือความสัมพันธ์จืดจางลงไปนะคะฉะนั้นต้องปรับกันให้มากสุขภาพร่างกายต้องระวังเรื่องของอาหารการกินเรื่องของอุบัติเหตุค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะถ้ามีความคิดที่จะนะคะประมูลงานหรือแม้แต่ไปสมัครงานหรือการลงทุนจะเกิดประโยชน์นะคะผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่การเงินนี่รายได้ดีมากๆค่ะส่วนเรื่องของความรักนะคะคนโสดนะคะคือยังไม่เด่นนะเพราะว่าช่วงนี้เอาแต่ทำงานนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็เป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกันกับเรื่องงานเรื่องการเงินแต่ต้องเติมความหวานกันให้มากค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธถ้าทำงานนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานข้าราชการทหารตำรวจเป็นแพทย์เป็นพยาบาล ขายเหล็กโลหะอะไหล่ลงกลึงขายสังกะสีนะคะหรือว่าคนที่ทำงานหรือการค้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายประกันผู้รับเหมาก่อสร้างด้วยถือว่าเป็นอาชีพที่ถูกโฉลกแต่ถ้าเราทำงานประจำเดือนนี้อาจจะมีปัญหากับเรื่องงานบ้างนะอาจมีการปรับเปลี่ยนหรือการยกย้ายเกิดขึ้นหรือถูกกดดันเนี่ยกับเรื่องของการทำงานเราก็ต้องรอบคอบค่ะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะถือว่านะคะรายได้นี้ยังเกิดขึ้นอยู่นะโดยเฉพาะการเงินชดเชยนะคะหรือว่าเรื่องของรายได้มันจะเป็นลักษณะแบบทุกขลาภไงนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการขายทรัพย์สินไปแล้วได้เงินมาอาจถูกไล่ออกแล้วก็ได้เงินอย่างเงี้ยนะคะได้เงินประมาณ3เดือนประมาณเนี้ยหรือบางคนก็เหมือนกับว่านะคะมีเรื่องของนะปัญหาสุขภาพแล้วมีเรื่องของการเงินชดเชยปรากฏขึ้นเนี่ยนะคะฉะนั้นอาจจะมีเรื่องของการเงินนะที่เป็นลักษณะแบบทุกขลาภเกิดขึ้นบ้างนะคะแต่ก็มองว่ารายได้มันยังขึ้นมาอยู่เราก็ไปควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายละกันส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะความรักก็จะมีปัญหากันรวมถึงเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยถือว่าเป็นเดือนที่ตกเคราะห์แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่มีปัญหาสุขภาพเรื่องของอุบัติเหตุนะคะต้องดูแลตัวเองให้ดี คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะถือว่าเดือนนี้นะคะการทำงานนะคะยังได้รับโอกาสที่ดีอยู่นะคะหรือว่ามีเรื่องของการทำงานชั่วคราวปรากฏขึ้นนะคะหรือบางคนก็อยู่ในช่วงที่กำลังนะคะปรับปรุงหรือแก้ไขกับเรื่องงานด้วยถือว่าจะส่งผลในด้านดีนะส่วนเรื่องของการเงินนะคะอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นบ้างนะคะแต่ถือว่ายังสามารถจัดการไปได้นะคนไหนที่มีปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความนะคะก็อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นบ้างนะคะก็มองว่าจะจัดการทำให้เกิดความเป็นธรรมหรือเกิดความเป็นระบบระเบียบมากขึ้นส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะก็นะคะมีดวงนะที่จะพบรักนะคะอาจจะพบรักกับคนที่เป็นเพื่อนกันหรือว่าคนเก่าๆอาจจะกลับเข้ามาแต่เป็นความสัมพันธ์นะคะที่ยังไม่ลงตัวนะคะคืออาจจะเป็นเดือนที่เราต้องคุยกันก่อนว่าจะไปกันได้ไหมหรือคนโสดอาจจะมีความรู้สึกว่าความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะไม่ต้องการแล้วนะคะแล้วก็อาจจะรู้สึกว่านะคะ การพัฒนาความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะปฏิเสธไปก็ได้เพราะคนโสดรู้สึกว่ามันความรู้สึกมันไม่ใช่แล้วประมาณนี้นะคะหรืออีกกรณีหนึ่งก็คืออาจจะหลงรักเพื่อนตัวเองแล้วก็อาจจะคุยว่าจะมาเป็นแฟนกันไหมถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นแฟนและจะเป็นแค่เพื่อนนะก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องปรับอารมณ์นิดนึงค่ะฉะนั้นความสัมพันธ์มองว่ามีโอกาสนะเพียงแต่ว่าเราจะอาจจะต้องพูดตรงไปตรงมานะคะหรือว่าต้องนะเคลียร์ในเรื่องของปัญหาใจกันนะคะทำให้ถูกต้องทำให้ชัดเจนด้วยนะคะจะมีโอกาสสำหรับคนโสดส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็มองว่ายังเป็นชื่อผลของไพ่ความกังวลใจอยู่แต่มองว่าถ้าตั้งใจปรับกันจริงๆกันนะคะก็ยังสามารถปรับกันได้หรือยังคืนดีกันได้อยู่นะคะปัญหาค้างคาคาใจอะนะหรือปัญหาความน้อยเนื้อต่ำใจต่างๆก็ต้องมาคุยกันหรือต้องปรับกันให้เยอะค่ะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ก็ปัญหาโรคเครียดการไหลเวียนของเลือดค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะอิทธิพลของไพ่การเดินทางเข้ามาเคลื่อนไหวอาจจะเป็นช่วงที่มีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นหรือการทำงานเข้ามาอย่างรวดเร็วนะคะเป็นช่วงที่เราต้องเคลื่อนไหวกับเรื่องของการทำงานให้มากค่ะสิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังคือเรื่องของอารมณ์หรือความใจร้อนนะส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงานนะคะแต่ว่าค่าใช้จ่ายอาจจะเข้ามาบ้างในเรื่องของการเดินทางนะส่วนเรื่องของความรักคนโสดก็มีดวงนะคะที่จะพบรักจากการเดินทางหรือพบรักทางไกลหรือมีคนเข้ามาพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะแต่ยังเป็นเรื่องของความรักที่มาเร็วจนเกินไปแล้วก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกันเพราะบางคู่นี่ไม่ได้อยู่ใกล้กันเลยทำงานกันคนละที่ทำงานกันคนละจังหวัดด้วยต้องปรับหรือเติมความหวานกันให้มากค่ะสุขภาพร่างกายในช่วงนี้ก็อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะหรือเวลาขับรถอย่าขับเร็วไม่งั้นอาจจะมีปัญหาสุขภาพได้คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คนที่ทำงานด้านการเงินบัญชีสินเชื่อนะหรือเปิดโรงรับจำนำหรือขายของสวยงามหรือเครื่องประดับนะคะต่างๆนะคะอันนี้มองว่ายังเป็นการทำงานที่ถูกโฉลกอยู่นะคะแต่คนที่ทำงานประจำนะคะอาจจะต้องรอบคอบกับเรื่องของการทำงานในช่วงนี้ให้มากหน่อยส่วนเรื่องของการเงินรายได้หรือโชคลาภเข้ามานะคะแต่ว่า ยังมีวิบากกรรมอยู่ทำให้โชคลาภที่เข้ามายังได้น้อยค่ะนะคะ รวมถึงนะคะค่าใช้จ่ายอาจจะยังมากก็ได้ แล้วก็ควบคุมเรื่องของการเงินนิดนึง แล้วก็นะคะไม่ควรไปค้ำประกันให้ใครในช่วงนี้ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะความรักก็จะมีปัญหากัน อยากให้ไปปรับกันในช่วงนี้ สุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวังปัญหาโรคประจำตัว หรือการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อค่ะ วันที่เป็นวันที่ดี วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงนี้นะคะ ก็คือวันอาทิตย์ วันอังคาร วันพฤหัสบดี วันศุกร์ และก็วันเสาร์ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้ก็คือวันพุธแล้วก็วันจันทร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขก็บอกว่างานอาจจะสะดุดนะ เพราะอาจจะมีปัญหาเรื่องของเอกสารหรือการติดต่อกับเรื่องของการทำงานบ้าง ฉะนั้นต้องใจเย็นนิดนึงค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะไพ่แสงสุขบอกว่าเดือนนี้นะคะ การเงินมันมีการเคลื่อนไหวนะคะที่ดีนะ หรืออาจจะมีเรื่องของรายได้นะคะ ค่อนข้างมากในช่วงนี้ แต่ยังเตือนให้ระวังอยู่ เพราะการเงินที่เราคิดว่าเราจะได้อาจจะไม่เป็นไปตามเป้านะคะ หรืออาจจะมีปัญหาบางส่วนนะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายได้ค่ะ แล้วก็อาจจะบอกคนที่เกิดปีชวดก็ได้ว่าได้เงินมามากก็ต้องรู้ด้วยว่าเรามีภาระเยอะ เราก็ต้องจัดในเรื่องของการเงินหรือการใช้จ่ายให้ดีค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะไพ่แสงสุขบอกคนโสดมีดวงค่ะ ที่จะพบรักนะความสัมพันธ์ที่ดูจะไปกันไม่ได้นะอาจจะมีเรื่องของการเปิดใจกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของโอกาสที่จะได้พัฒนา แต่ว่าต้องเป็นไปตามขั้นตอน ถ้าคนโสดใจร้อนจนเกินไปนะ อาจจะมีเรื่องของการท้องก่อนแต่งนะฉันอาจจะต้องระวังตรงส่วนนี้ค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาอาจจะมีปัญหากันนะคะ แต่ยังเป็นความสัมพันธ์รักที่ปรับกันได้ค่ะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระมัดระวังสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่ภายในครอบครัวนะคะ แล้วก็เรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ อาจจะเกิดขึ้นค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ